สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มันไม่มีอะไรให้ทำด้วยซ้ำอ่ะ คน100กว่าคนเองอ่ะ ดูที่แดดออกด้วยไม่มีหิมะ You can see me ก็ไว้ก่อนครับ แต่เขาป่าต้องห้ามจริง คือตอนนี้ก็อาจจะวนเวียนกับ คือผมไม่อยากทำให้น้องปอยเข้าศาสตร์มืดหรอกนะครับ แต่ว่า ถ้าเราคิดในสถานการณ์จริงแล้วแบบจิตใจเราเป็นพวกชอบ ไม่ใช่ขี้แค้นขนาดนั้น แต่แบบ เหตุการณ์มันรุนแรงจริงครับ มันแบบกระทบกระเทือนจิตใจน้องปอยเนาะ แล้วมันก็เหมือนตอนที่เขาอยู่กับแม่เขาตอนเด็กๆนะครับ มันเลยอาจจะทำให้ อารมณ์ตอนนี้รุนแรงนิดนึง แบบเครียด แต่อยู่กับเพื่อนก็ชิลนะครับ อาจจะเห็นแบบ อยู่กับพอก็ดูปกติดีเนี่ย ก็คืออยู่กับเพื่อนเราก็ ชิลดี แต่ว่าอยู่กับ ตัวเองมันก็ซึม แปลกๆไงไม่รู้ ตอนนี้คือ ก็อยากลากกลุ่มชุดแดงแต่ว่าก็นั่นแหละครับ มันไม่มีอันนั้นด้วยซ้ำ ตอนนี้ก็เลย โอ้เชี่ย มันต้องรอขึ้นปี2จริงๆอ่ะ แล้วกว่าจะถึงไอ้เหี้ย คือตอนนี้มันน่าเบื่อมาก คือรอแค่ งานเต้นรำที่จะถึงนี้ หลังจากนั้นก็ต้องรออีกอ่ะ มันไม่มีอะไรแล้วด้วยซ้ำ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสตอรี่ในเมืองตอนนี้มัน ดูเดือดหรือเปล่า มันก็อยู่แต่กับพอ แต่เอาจริงคาถาตอนนี้คงสู้ใครไม่ได้หรอกครับ คนอย่างน้อยมีศาสตราจารย์ไหมก็ไม่รู้ไม่มีใครมาด่าเราช็อตๆหรอกนะ เดี๋ยวผมว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่อยู่ในปราสาทกันหรอกช่วงนี้นะ เดอะเฮก เพิ่งได้ฟังเรื่องราวมาแท้ๆ มันกลับมาแล้วเหรอ?
มันเกิดบ้าอะไรขึ้น มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย พวกเลือดบริสุทธิ์ แล้วมีปัญหากับใครล่ะ มักเกิลบอล หรือเลือดผสม เลือดบริสุทธิ์ แบ่งแยก จริงสิ ตั้งแต่อยู่บ้านฮับมาเรายังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นเลย ที่ต้องแบ่งแยกชนชั้นกันอะโลกที่เราอยู่ พวกข้างเลือดบริสุทธิ์งั้นเหรอ
ทำไรอ่ะ
หืม
ทำไรอ่ะ
ฉันอ่านโน้ตอันนี้นะ มีอะไรหรือเปล่า
เปล่า
นายตื่นมานายเจอเพื่อนๆไหมน่ะ
ก็เจอนะทำไมเหรอแต่
เปล่า
ฉันไปปรุงยานะ
หืม ไปทำไมน่ะ
ปรุงยาไง
<laughs> ไม่ แล้วปรุงทำไมอะ แบบว่ามีเหตุผลหรือเปล่า
ก็ฝึกฝนไง
อืม
อืมบางทีก็ช่วยรุ่นพี่ปรุง
อืม ถ้างั้นสู้ๆแล้วกันนะ
นายเข้าใจที่กระดาษวันนี้ไหมอะ
เจอ อ่า ไม่ค่อยนะ ฉันไม่ค่อยเจอพวกข้างเลือดบริสุทธิ์
นอ
ใช่ ฉันยังไม่เจอใครที่ข่มคนอื่นเลยอะ ที่ยกตนเป็นผู้สูงส่ง
มีนะซิลิซิลีน่ะ
มันก็คงมีแต่ฉันไม่เคยเจอ ฉันคงเจอแต่คนนิสัยดีละมั้ง
นายไม่ไปกินข้าวเหรอ
นอกนั้น ไม่อะ ไม่หิว
ไม่หิวเหรอ
ใช่
ฉันไปกินข้าวก่อนนะ
เจอกันอะ
เจอกัน
ความแค้นของเรากับโจฮุยจะจบกันตรงนี้นะครับ ไอ้ที่เห็นแค้นแค้นอะไรนั่นคือ อันนั้นไม่ได้อินโลนะครับท่านผู้ชม อันนั้นก็คือเล่นๆหยอกๆกันนี่แหละไม่มีอะไรหรอก ไม่โผล่ไง ตอนแค้นไม่โผล่มาให้แก้ไง ไม่ฟินเลย ตามหาบางสิ่ง ฉันตามหาอะไรอยู่ แต่เงียบนิดนึงนะครับผมคิดภาพในหัวอยู่ <laughs> ผมจะทำอะไรตอนเนี้ยเดินมาทำไมเนี่ย เชี่ย หมอกควัน เกิดอะไรขึ้นอ่ะ พูดจริงนะคือถ้าโดนอันตรายอ่ะ เราไม่มีคาถาอะไรป้องกันตัวเองเลยนะเว้ย ว่าเรากลับดีกว่า เราต้องรักชีวิตอะเราจะไม่ซีเรียสตัวละคร คือถ้าจากคนเนี่ย คือเรารอดได้อยู่จากคนนะ อาจจะนะอาจจะรอดได้อยู่ แต่ถ้าจากสัตว์เนี่ย กูพูดจริงนะ น่าจะมีแค่ลาพิทัสอะ ไม่ได้สู้ด้วยเอาไว้หนี เย้ยแมวป่าที่ไหนจะพุ่งมาเปิดเสียงแมวด้วยนะเฮ้ย ไอ้ก็จะสิทธิ์ไม่ถือลาพิทัสไม่ทันแน่ บ้านซะใหญ่เข้าไปยังไงล่ะเนี่ย เส้นด้ายสีดำ ใช้ทำอะไรกันนะ โอ้โห ชีวิตกูไอ้เหี้ยนี่แหละไอ้เหี้ยจะบอกละ <laughs> ไปอะไรเหี้ย อุ้ยสัใจลีด้วยไอ้เหี้ย คิดออกแล้วว่าจะเล่นต่อไงเดี๋ยว ถามเรื่องราวของ The Heck กับศาสตราจารย์ไอรีด้วยครับ คือนานๆทีกูจะเจอศาสตราจารย์อ่ะกูขอหน่อยแล้วกันคนนี้ ไม่ได้หมายถึงศาสตราจารย์คนนี้นะครับหมายถึงแบบนานๆทีจะเจอแบบ ศาสตราจารย์ช่วงนี้แบบมันปิดเทอมไง ศาสตราจารย์ครับ
ว่าไง
ศาสตราจารย์เห็นข่าวที่บอร์ดไหมครับ
หืมข่าวที่บอร์ดไหนเหรอ
ไอ้หน้าโถงอะครับ
ยังไม่เห็นเลย ทำไมเหรอ มีอะไร
ผมอยากถามครับว่า เดอะเฮก นี่มันคืออะไรครับ
อืต้องบอกว่าฉันเพิ่งมาได้ปีการศึกษาเดียว ฉันก็ไม่รู้นะ เธออาจจะต้องถามศาสตราจารย์คนอื่นนะ รู้สึกว่าตอนที่ฉันมาฉันก็แค่แว่วข่าว แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันแน่นะ
แปลว่าเหตุการณ์ในข่าวศาสตราจารย์ก็ไม่ได้อยู่ใช่ไหมครับที่ว่า ปลอมตัวเป็นศาสตราจารย์คนอื่นอะ
ไม่ได้อยู่จ้ะ ก็ประหลาดอยู่เหมือนกัน ฉันคิดว่าเรื่องนี้ท่านพี่ฉันน่าจะรู้อยู่นะ เพราะว่าเขามา สอนที่นี่ก่อนฉันหลายปีอยู่เหมือนกัน น่าจะสัก3 ปีได้
แล้วศาสตราจารย์เห็นศาสตราจารย์เอนโจไหมครับ
ไม่เห็นเลย ไม่รู้ว่า ขับไม้กวาดไปที่ไหน หรือไม่ก็ อาจจะอยู่ที่สนามควิดดิชนะมั้ง เขาชอบปลีกวิเวกน่ะ
ครับผม
ลองถามศาสตราจารย์คนอื่นดูไหมล่ะ ฉันคิดว่าพวกเขาที่สอนมาเนิ่นนานกว่าฉันน่าจะรู้นะ
ได้เลยครับแล้วศาสตราจารย์เห็นศาสตราจารย์เซอร์เพนไทน์ไหมครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ที่ห้องสอน คาถาเหรอ หมายถึงว่า ปกติฉันเห็นเขาผ่านจากเรือนกระจกบ่อยๆอะ มันจะมีหน้าต่างของห้องนั้นอยู่แบบว่าอยู่ในห้องพักนะจ๊ะ
อ๋อ โอเคครับ
ได้
เซอร์เพนไทน์ ผมรู้สึกได้ว่าคืนนี้เหมือนจะมีศึกใหญ่ ศึกใหญ่สำหรับใครก็ไม่รู้ ไม่น่าใช่เราขอเซอร์เพนไทน์ได้ไหม ขอเจอสักคนได้ไหมศาสตราจารย์อ่ะ กูว่านะเว้ยสิ่งที่จะ ทำได้ดีที่สุดคือถ้าสมมติเขายิง กลุ่มชุดแดงมันยิงคาถามาใส่ทางที่ดีที่สุดคือ โปรเทโก้เว้ย โปรเทโก้กับลาพิดัสเท่านั้นที่จำเป็นตอนนั้นคือเอสเปเรมัสมันได้แค่คนเดียวไง แต่ถ้าคิดสภาพแม่งมาเป็น10อ่ะ น่าจะสู้ไงไหววะเด็ก11ไอ้เหี้ยสวัสดี
นะครับ
นายไม่เข้าบ้านแล้วเนาะ
อ่ะผมเข้าไปนะครับ
โอเค เสียงเบา <laughs> พี่โจพี่เสียงพี่เบายังอะ โอ้ยเชี่ยอะไรกันเนี่ยกูจะได้เข้าไหมเนี่ย ขึ้นไปที่สูง น่าจะปลอดภัยกว่า มันเงียบจริงๆเลยอะ หรือมันไม่มีอะไรนะ หรือฉันต้องไปลึกกว่านี้ ตี 3ที่ที่มีกลิ่นกำมะถัน ที่ไหนกันนะ เดินจนง่วงละไม่น่ามีอะไรหรอกกูว่ากลับดีกว่า จังหวะกลับไม่ละมึง เดี๋ยวกูเห็นอะไรกูเห็นเฮ้ยเดี๋ยว แม่งเหมือนจะเป็นสงครามเลยว่ะ เฮ้ย แม่งเหมือนจะเป็นสงครามเลยว่ะ ถ้าจำไม่ผิด แวมไพร์เหรอหรือวีล่า ใกล้น้ำดีจริงเหรอ สูงหน่อยดีกว่า แม่งโคตรน่าโดนตลบหลังเลย เชี่ยไปไหนแล้ววะ What? <laughs> ตกใจตกใจ
ช่วงหลายวันที่ผ่านมาเกิดเรื่องขึ้นเยอะมาก
ตัวอะไรวะนะ ให้กูเห็นเป็นร่างที
ไม่ต้องห่วง เขาเป็นสายเลือดเดียวกับนก หนูแค่จะพูดไว้ช่วงจันดับใกล้มาถึง อาจจะต้องระมัดระวัง ว่าจะมาแวะเวียนหาคุณไครอนและคุณแคทเธอรีนในช่วงนี้ และดูเหมือนว่าช่วงเวลาอาจจะไม่ควรกันเท่าไหร่
อ๋อเซนทอร์เฮีย
ดูเหมือนว่าช่วงนี้มีพวกซากศพเริ่มออกมาอาละวาด
ไอ้เชี่ยมันพิมพ์ยาวไงนะ ชินชินฟินฟินเนี่ย เสียงไม่ถึงว่ะ เสียงไม่ใส่เสียงกูจะไม่ได้ยินแล้วดิเชี่ยคุยกับเซนทอร์ ผมต้องขอก่อนนะครับเดี๋ยวจะเป็นการแบบดูโลแบบ แม่นั้นเอา ดูพูดเหี้ยอะไรวะ มันจะเป็นการแอบฟังแบบไม่ถูกต้อง ซึ่งตอนนี้เขาปรับเป็นวงปกติเราก็ไม่ได้ยินแล้วแหละแอบดูคือเราไป ใกล้กว่านั้นไม่ได้แล้วไง เขาไม่สามารถได้ยินเสียงเนื่องจากเกิด อะไรจนเกินไปต้องเข้าใกล้แบบนี้เนื่องจาก อ๋อโอเค เอาไว้ว่าเราเห็น ว่าเขาคุยเอ้ยเราเห็นเซนทอร์กับ สองคนนี้แต่เราไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน ก่อนหน้านี้เราจะลืมมันไปนะทุกคน <laughs> กูจะเข้าใกล้ยังไงอะประเด็น <laughs> เฮ้ยอายเขาว่าได้ ตีสามตีสี่เขาจะพากันเป็นเรื่องระบำหรือเปล่านะ ถ้าจะศึกใหญ่จริงๆกับแกงชุดแดงผมว่าต้อง รอวันบลัดมูน จันสีเลือดอีก ก็ได้จ้าครับ
ยังไงจ๊ะ
ผมสอบถามได้หรือเปล่าครับว่าผมจะเจอศาสตราจารย์ผู้ชายได้ที่ไหนบ้าง
เอ๊ะทำไมนักเรียนถึงถามหาศาสตราจารย์ผู้ชายล่ะจ๊ะ
ผมอยากถามอะไรนิดหน่อยครับ
ตายจริงวันนี้เหมือนฉันจะยังไม่เห็นใครเลยนะจ๊ะ
ผม ถ้างั้นผมถามศาสตราจารย์ได้ไหมครับ
ว่าอะไรจ๊ะ
ศาสตราจารย์ถนัดด้านต่อสู้ไหมครับ
ฉันเหรอก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก
ผมมีคำถามว่า สมมติว่าศาสตราจารย์อยู่ปีหนึ่งมีแค่คาถาพื้นฐาน แล้วถ้าศาสตราจารย์โดน ฝั่งตรงข้ามรุม10คนศาสตราจารย์จะเอาตัวรอดยังไงเหรอครับ
อืถ้าเป็นฉันเหรอ ฉันคิดว่าฉันน่าจะ ยอมแพ้
แต่ถ้ามัน
แต่ก็
หมายถึงชีวิตล่ะครับ
ถ้าหมายถึงชีวิตในความรู้สึกของฉันฉันคิดว่าการที่คนหลายคนจะมารุมคนคนเดียว มันค่อนข้างที่จะไม่แฟร์ และฉันเองก็คิดว่าฉันไม่สามารถรับได้กับเรื่องแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าจ๊ะ เล่าให้ฉันฟัง
เปล่านะครับแค่ถามดูอะครับ
ฉันคิดว่านักเรียนจะต้องมีต้นสายปลายเหตุว่าเกิดอะไรขึ้น เล่าให้ฉันฟัง
ผมไม่เล่าแล้วกันนะครับ
พูดมาก็ได้เผื่อเขารู้นะ
หรือว่าจะต้องให้ฉันไปตามสืบเอาเอง
ลองถามไหมล่ะ
ถ้าเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาแล้วก็
ก็จะทำไมครับ ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอายังไงดีนะ
เขา
ฉันควรส่งจดหมายหาศาสตราจารย์ใหญ่ดีไหมนะเรื่องแบบนี้น่ะ หรือจะเป็นศาสตราจารย์ท่านอื่น ให้จัดการศาสตราจารย์ประจำบ้านดีไหมนะ
ผม ไม่ดีครับแต่ผมอยากคุยกับศาสตราจารย์เซอร์เพนไทน์ก่อนอะ
ก็ควรจะ ให้ทุกฝ่ายจัดการ มันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฉันฟังเดี๋ยวนี้
เออ พวกนายจะถามศาสตราจารย์หรือเปล่าอ่ะ
อ๋อใช่อ่ะไปฮาเกน
ถามก่อนเลยอ่ะ
เออสวัสดีครับศาสตราจารย์
สวัสดีจ้ะนักเรียนว่ายังไงจ๊ะ
สวัสดีครับศาสตราจารย์ พอดี อยากจะถาม ว่าศาสตราจารย์เห็นศาสตราจารย์มาดอหรือเปล่าครับ
เอาสักครู่นะจ๊ะนักเรียนเดี๋ยวฉัน สักครู่นะฉันขอเวลา2 นาที
ฉันฟังด้วยได้ไหมอ่ะแบบเรื่องสำคัญหรือเปล่า
เปล่าอ่ะจะถามหาศาสตราจารย์อะ
อืม
อ่ะว่ายังไงจ๊ะ
อาจารย์เห็นศาสตราจารย์มาราดอทมาหรือเปล่าครับ
วันนี้ฉันจะไม่เห็นใครเลยฉันเพิ่งตื่น
เออแล้วศาสตราจารย์รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับศาสตราจารย์มาราดอทมั้งไหมครับ
อืม
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
เออเขาจบจากที่ไหนเหรอ
ตอนนี้ฉันไม่รู้น่ะฉันอาจจะอยู่คนละรุ่นกันกับคุณโบนาดอตก็ได้นะจ๊ะ
อุ้ย
ยังศาสตราจารย์ยังไม่เห็นศาสตราจารย์มาดอเลยใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะวันนี้ฉันยังไม่เห็นเลยเพราะฉันเพิ่งตื่น
อ๋อ งั้นขอบคุณมากครับศาสตราจารย์
อ่ะขอบคุณมากครับศาสตราจารย์
แค่นี้เหรอ
ขอให้เป็นวันที่ดีครับ
เช่นกันนะจ๊ะนักเรียนขอให้เป็นวันที่ดี
โอ้ยชิวเว้ย
อ่ะนักเรียน
ครับศาสตราจารย์ รู้จัก เดอะเฮก ไหมครับ
อะไรจ๊ะ
ไม่รู้อะครับเห็นมันแปะอยู่หน้าบอร์ด
อ๋อตายจริงเรื่องนั้นสินะ มีนักเรียนมาถามเรื่องนั้นกับฉันแล้วล่ะแต่ฉันเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรหรือเกิดอะไร
ศาสตราจารย์เพิ่งเข้ามาเหรอครับ
ฉันมาได้สักพักแล้ว ฉันก็รู้อยู่ว่ามีอะไร แต่
เฮ้ย
สำหรับเรื่องนั้นฉันคิดว่าฟังหูไว้ก่อนอย่าเพิ่งตื่นตระหนก ฉันคิดว่าศาสตราจารย์ทุกคนในฮอกวอตส์
อืม
มีความเก่งกล้า ที่จะสามารถปกป้องเด็กนักเรียนทุกคนได้ไม่ว่าจะอะไรทั้งสิ้น
มันเกิดขึ้นที่บ้านไหนเหรอครับศาสตราจารย์พอทราบหรือเปล่า
เกิดขึ้นที่บ้านไหนกันเหรอ เรื่องนี้ฉันยังไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดขึ้นที่บ้านไหน
แล้วศาสตราจารย์พอรู้เรื่องกลุ่มชุดแดงไหมครับ
เรื่องนี้ฉันยังไม่รู้
เขามีดู โอเคครับผมหมดคำถามแล้ว
อืม ขอโทษทีนะจ๊ะบางเรื่องฉันอาจจะให้คำตอบไม่ได้
ไม่เป็นไรครับ <coughs> เอ้ย ศาสตราจารย์ครับ อยู่ไหมน่ะ
อืมว่าไง
ศาสตราจารย์เห็นศาสตราจารย์ผู้ชายคนอื่นไหมครับ
พระอาจารย์บุตรชายคนอื่น ใครล่ะ คุณคุณอาราเห็นไหม
ไม่เห็นนะคะ
เออ
คุณเอนโจอย่างนั้นเหรอ
หาศาสตราจารย์เซอร์เวนไทน์กับศาสตราจารย์เอนโจครับ
ไม่เห็นเลยนะคะ เขาไม่ได้มาที่ห้องสมุดเลยน่ะ
อืมโอเคครับ ฮะ เย้ ศาสตราจารย์หรือเปล่าครับ
ใช่ครับว่ายังไง
ผมขอคุยด้วยแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ครับ
ศาสตราจารย์ถนัดต่อสู้ไหมครับ
ต่อสู้กับอะไรล่ะครับ
กับ จอมเวทด้วยกันนะครับ
ทำไมครับ
ผมอยากถามศาสตราจารย์ว่าสมมติว่าศาสตราจารย์มีคาถาของเด็กปีหนึ่ง แล้วก็ฝั่งเขามีคาถาครบมือแต่มีกันเป็น10คนศาสตราจารย์จะสู้ไงล่ะครับ
ครับ หมายถึงคุณมีแค่คาถาปีหนึ่งถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วมีฝั่งตรงข้ามกี่คนนะครับ
10 คนครับ
ถ้า10คนเหรอครับ อืม
หนีก็ได้นะครับแต่ว่า
น่าจะยากนะครับผมว่า
เหมือนเป็นเกมชีวิตนะครับ
จริงๆ การหนีน่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าคาถาที่พอได้คงมีแค่ Expelliarmus คาถาเดียว แต่ว่าถ้าแนะนำก็ Rapidus แล้ววิ่งดีกว่า น่าจะดีที่สุดนะครับ
ครับผม
Rapidus แล้ววิ่งไปเลย ใช่
โอเคครับ แค่นี้แหละครับ
ครับผม
เออว่าแต่ศาสตราจารย์เห็นศาสตราจารย์เซอร์เวนไทน์ไหมครับ
ไม่เห็นเลยครับ
ศาสตราจารย์เอนโจเหรอครับ
ไม่เห็นครับ
โอเคครับ
ครับผม เรียบร้อย
รหัสผ่านของเราคืออะไร
โอ้โหเยเช่ อบอุ่น
เข้าไปได้เลย